ใบหน้าแบบ LISA BLACKPINK ใกล้เคียงกับสวยแนวฝรั่งชาติตะวันตก หรือสวยแนวอนิเมะญี่ปุ่นมากกว่ากัน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นของชาวโลกแล้วกันนะครับผมตามหัวข้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นที่1เลยนะฮะความเห็นที่1นะครับได้ตอบกลับว่า ใบหน้าของลิซ่าคือเบ้าหน้าพระราชทาน สามารถแต่งได้หลากหลายแนว ดูได้หลายชนชาติ เพราะฉายาก็คือตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิต อันนี้ไม่ได้อวยเกินไปใดๆทั้งสิ้น ความเห็นที่2นะครับผม ถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็หน้าตาน่ารักแบบคนไทย แต่ลิซ่ามีโครงหน้าที่เล็ก ปากสวย ดังก็มีตาโต เลยสามารถแต่งหน้าแล้วเหมือนกับคนต่างชาติได้ จะแต่งสายฝอหรือสายเอเชียก็ได้ แถมใส่วิกอะไรก็ไม่ตาย ปังหมดทุกทรงทุกสี ความเห็นต่อไปนะฮะ สวยแนวไทยภูมิใจด้วย ไม่ต้องพยายามสวยแบบชาติอื่น มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อาจจะไม่ได้สวยสุด แต่ความ unique และเสน่ห์คือโดดเด่นที่สุด ขึ้นอยู่กับการแต่งหน้าทำผม เราว่าโครงหน้าน้องจะออกแนวลูกเสี้ยวนิดๆ เลยไปได้หลายลุค และที่สำคัญ inner น้องจะแสดงออกตามลุคที่แต่งด้วย ไปต่อกันดีความเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าไม่ได้แต่งหน้าน้องก็คือสวยแบบไทยเอเชียเรานี่แหละ แต่น้องมีใบหน้าที่แต่งได้แล้วมันกลมกลืนไปหลากหลายแนว ถ้าทำผมบลอนด์ใส่คอนแทคก็คือดูลูกครึ่งมาก ช่วงแรกๆมีแต่คนเข้าใจผิด คิดว่าน้องเป็นลูกครึ่งกันเยอะ ความเห็นต่อไปนะฮะ เป็นแนวญี่ปุ่นมากกว่านะลิซ่าไม่ออกแนวฝรั่งเลย แต่แต่งหน้าแนวนี้แล้วขึ้นมากๆลิซ่าเนี่ยขี้โกงมากๆเลยคนนึง ถ้ามองแบบไม่อคติด้วยหน้าแบบนี้แล้ว บวกกับหุ่นมันถูกจริตคนหลายประเทศมาก นอกประเด็น <laughs> อีกความเห็นต่อไปนะฮะ เคยดูคลิปหมอสันของฝั่งฮอลลีวูด เขาบอกว่าน้องมีสัดส่วนของใบหน้าทองคำ Golden Ratio ชนิดที่แทบไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลย ซึ่ง Golden Ratio คือสัดส่วนเลขาคณิตบนใบหน้า เช่นระยะห่างระหว่างดวงตา ความยาวของจมูก ความหนาของริมฝีปาก ความกว้างของดวงตา สัดส่วนของโครงหน้า ความสูงของโหนกแก้ม ที่ได้รับการคำนวณมาแล้ว ว่าถ้ามีระยะเท่านี้ คือเป็นใบหน้าหน้าที่ perfect แล้วของน้องลิสเขาเคยเอาสัดส่วนใบหน้าทองคำไปทาบ คือปรับแค่ส่วนโหนกแก้มนิดเดียว แบบนิดเดียวจริงๆ นอกนั้นคือสัดส่วนใบหน้าทองคำคือเป๊ะไปหมด แต่สัดส่วน Golden Ratio เขาอ้างอิงจากความงามของฝั่งตะวันตกนะ เลยเอียงไปว่าใบหน้าน้องน่าจะเป็นที่ชื่นชอบในฝั่งตะวันตกมากกว่าฝั่งเอเชีย แต่ส่วนตัวคิดว่าอยู่ที่การแต่งหน้าทำผมด้วย เพราะน้องไปได้หลายลุคมากๆ จะเอเชียฝรั่งสวยเท่เก๋เปรี้ยว น่ารักแซ่บ คือน้องจัดให้ได้ทุกอย่างจริงๆ inner นางแบบคือแรงมากๆ อีกความเห็นต่อไปนะฮะ ถ้าไม่แต่งหน้าหรือแต่งบางๆลิซ่าเหมือนคนไทยแท้ๆเลย แต่แต่งหน้าแล้วออกแนวสาวตาคมสาวเอเชียตะวันตกไหม บอกไม่ถูก หน้าแนวๆเดียวกับแทฮยอง BTS ลิซ่าคือได้ทุกลุค เมื่อก่อนมีคนว่าหุ่นลิซ่าว่าผอมเกิน ตอนนี้เหรอ เอวเล็ก แต่ต้นขากลม มีสะโพก มีวินัยมากที่ปั้นหุ่นแบบนี้ได้ แต่อยากให้ลิซ่าไว้ผมตัวเองบ้าง หลังๆใส่วิกบ่อย ชอบแบบผมปกติแบบเมื่อก่อน ก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ